สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 197 นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรนะครับ 0969026829 ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับองค์นี้นะครับนี่ได้เลี่ยมเก่าเลยพี่นะเป็นหลวงพ่อเงินเลี่ยมเก่าพี่ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะเนื้อเก่ามากเลยครับ องค์นี้เนื้อเก่าดีครับพี่ เก่ามากเลยครับ นี่เก่ามากครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายครับ เก่ามากครับองค์นี้นะครับ ดูครับ เนื้อหาเก่ามากครับพี่ๆชัดไหมครับ ชัดไหมเห็นชัดไหมครับ โอ้โหกรอบเก่าเลยอะเห็นชัดไหมครับ นี่ครับ เก่ามากนะครับองค์นี้เกล็ดกระดี่ทั้งองค์เลยครับ ก็ได้เป็นหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายครับองค์นี้ โอ้เนื้อหาดูสวยง่ายเลยครับตรงนี้นะครับ500 บาทครับองค์แรกครับ ถัดมาองค์ที่สองครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับองค์นี้หลวงพ่อเอม วัดคลองโป่งนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ตอนนี้ก็น้ำท่วมหนักครับตรงนี้ อุตรดิตถ์เหรียญหล่อหลวงพ่อเอมนะครับ เก่าๆดูง่ายดีครับใครสนใจปิดมาได้นะครับ500 บาทนะครับพระเก่าถึงยุคนะครับ รายการที่3นะครับ เป็นพระท่ากระดานนะครับ นี่เป็นพระท่ากระดานนะครับ อันนี้เป็นปิดทองรัตนะนะครับ นี่ครับ ปิดทองรัตนะนะครับ เป็นพระเก่ามากครับ นี่ครับ เป็นสนิมแดงนะพี่ๆครับ เป็นสนิมแดงนะครับตรงนี้ปิดทองรัตนะนะครับ เนื้อหาสวยนะครับ เก่าถึงยุคนะครับ500 บาททุกรายการเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะพี่นะครับ EP นี้เท่ากันหมดทุกรายการนะครับรายการที่4นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินจอบใหญ่นะครับ อันนี้เป็นจอบใหญ่โบราณนะครับ รุ่นแรกนะครับ เป็นจอบใหญ่โบราณรุ่นแรกนะครับพี่ๆครับ นี่ครับเป็นจอบโบราณรุ่นแรกเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเขียนว่ารุ่นหนึ่งวัดบางคลานนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับเป็นช่างชาวบ้านนะครับ ถัดมารายการที่5นะครับเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเงินช่างชาวบ้านนะครับเก่านะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อสำริดนะครับช่างชาวบ้านนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับ ถัดมารายการที่6นะครับ เป็นพระปิดตาพ่อแก้วนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเครือวันนะครับ รักเก่าทองเก่านะครับ หลังแบบนะครับ เนี่ยหาเก่าถึงยุคเลยนะครับ ถัดมารายการที่7นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่ครับเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ อาจารย์นองนะครับด้านหลังเป็นอักษรจีนนะครับ ฝังตะกรุดนะครับ1ดอกนะครับ เป็นอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ถัดมารายการที่8นะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะครับ2497นะครับ ปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับ ปี2497นะครับเนื้อว่านนะครับ เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ ถัดมารายการที่9นะครับ เป็นหลวงปู่เผือกขุดสระเล็กนะครับ เลี่ยมเก่าบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับขุดสระเล็กหลวงปู่เผือกนะครับ ถัดมารายการที่10นะครับ รายการที่10เป็น หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับด้านหลังฝัง ข้าวสารนะครับ ข้าวสารเสกนะครับ นี่ครับหลวงปู่โตะนะครับ ถัดมารายการที่11นะครับ เป็นกิ่งนวะเฉลิมพลนะครับ นี่ครับกิ่งนวะนะครับ เป็นกิ่งเฉลิมพลนะครับ ปี05นะครับ วัดช้างให้นะครับ นี่ครับกิ่งเฉลิมพลนะครับ รายการที่12นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ องค์นี้เก่าถึงยุคนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อผงคุกลักนะครับ เก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับ ถัดมารายการที่13นะครับ เป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณนะครับ นี่ครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นี้หายากนะครับ พิมพ์หน้าเหลี่ยมๆเรียวๆแบบนี้นะครับ มีเม็ดแร่ฝังที่ชายสังกตินะครับ ด้านหลังนี้นะครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ ถัดมารายการที่14นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอมนะครับ รายการที่15นะครับ เป็นปิดตาปู่ยิ้มวัดหนองบัวรุ่นแรกนะครับ นี่ครับปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ นี่ครับ ถัดมารายการที่16นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ กุวัดกัลยานะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว องค์นี้เป็นพิมพ์ JD ครับพี่ขอโทษที นี่เป็นพิมพ์ JD ครับ นะครับเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ เป็นกุวัดกัลยาพิมพ์ JD นะครับ สวยมากนะครับ นะครับกุวัดกัลยาพิมพ์ JD นะครับ รายการที่17นะครับ ปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับ เนื้อชินนะครับ องค์นี้เก่ามากครับ เก่าถึงยุคนะครับ มีรอยจานนะครับ มีรอยจานนะ นี่ครับปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับตรงนี้เก่าถึงยุคนะครับ ถัดมารายการที่18ครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเกิดวัดสะพาน นะครับ นี่เป็นปิดตาหลวงพ่อเกิดนะครับ วัดบางสะพานนะครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่ครับปิดตาหลวงพ่อเกิดวัดบางสะพานนะครับ ถัดมารายการที่19นะครับ องค์นี้นะครับ เป็น หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ นี่ครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ เก่านะครับทันหลวงพ่ออีปลุกเสกนะครับผิวหิ้งบ้านๆเลยนะครับ ผิวเดิมๆบ้านๆเลยนะครับ ถัดมารายการที่20นะครับเป็นหลวงพ่อ เป็นกลิ่งนะครับเขาเรียกกิ่งหล่อตันนะครับหลวงพ่อทับนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ ถอดพิมพ์มาจาก กิ่ง เขาเรียกว่ากิ่งวัดบวรนะครับนะ นี่ถอดพิมพ์มาจากกิ่งวัดบวรนะครับอันนี้จัดสร้างโดยหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อเมฆพัดมีรอยจานนะครับ ถัดมารายการที่21นะครับ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะครับ เป็นพระพุทโธเนื้อดินนะครับ แม่ชีบุญเรือนนะครับ เก่าสวยเลยครับมีโค้ดด้านหลังนะครับ โค้ดนะครับ ชัดเจนนะครับแบบนี้สวยงามนะครับ ถัดมารายการที่22นะครับ อันนี้เป็นพระชัยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ค่อนข้างเจอน้อยนะครับองค์นี้เป็นพระชัยนะ เนื้อเขียวอมเหลืองตามุ้งขึ้นเลยนะครับด้านหลังเนี่ย เขาเรียกพระชัยป้อมนะครับนะพระชัยเล็กนะครับเนี่ย คาบเดิมๆนะนี่ครับ นี่ครับ พระชัยนะครับปู่บุญ รายการที่23ครับองค์นี้ออกวัด ปู่สุขปลุกเสกนะครับองค์นี้นะเป็นเนื้อผงล้วนนะครับ นี่ครับเนื้อผงล้วนนะครับ กุวัชนะสงครามนะครับ มีรอยจานนะครับหลวงปู่สุขนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อผงล้วนนะครับผงปู่สุขล้วนๆนะครับ นี่กุวัชนะสงครามนะครับ ถัดมารายการที่24ครับ เป็นเหรียญหล่อเนื้อชินนะครับยักษ์วัดละมุดนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อชินนะครับยักษ์วัดละมุดนะครับ เก่ามากครับ เป็นยักษ์วัดละมุดนะครับนี่มีรอยจานนะครับ มีรอยจานนะยักษ์วัดละมุดนะครับ รายการที่25นะครับ เป็นเหรียญหล่อ หลวงปู่บุญนะครับ เก่าถึงยุคนะครับ องค์นี้เก่าถึงยุคนะครับ ดูง่ายชัดเจนนะครับ ไม่สวยแต่แท้เก่าถึงยุคนะครับ ถ้าชอบก็ปิดไปได้เลยนะครับ นี่ครับ ไม่สวยแต่แท้นะครับ เก่าถึงยุคนะครับ นะครับ ใครชอบก็ปิดได้เลยนะครับ เก่าสวยถึงยุคนะครับ รายการที่26ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ นี่ครับ เหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ นี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ รายการที่27นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุย วัดคงคาราม นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามรุ่นแรกนะครับ ปี24ถ้าจำไม่ผิดนี่2469นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ ดูง่ายครับ เนื้อเขียวอมเหลืองเนื้อใกล้ๆเขาเรียกว่าเนื้อใกล้เคียงกับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ นี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับพี่ๆครับ ถัดมารายการที่28ครับ เป็นเหรียญหล่อองค์นี้ เขาเรียกว่า ถ้าจำไม่ผิดนี่เป็นหลวงพ่อโตนะครับ เดี๋ยวนะ ขอ ดูอีกทีหนึ่ง ลืมชื่อนะครับ เดี๋ยวนะพี่ เหรียญหล่ออ๋อ เป็นเหรียญหล่อ อันนี้เหรียญหล่อนักสัตว์ นะครับ หลวงพ่อวัดเขาตะเขานะครับพี่ เป็นเหรียญหล่อนักสัตว์เนื้อสำริดนะครับ วัดเขาตะเขานะครับ นี่เป็นพิมพ์น่าจะเป็น พิมพ์ไก่นะครับเนี่ย นะครับน่าจะเป็นพิมพ์ไก่นะครับ นี่ครับ เหรียญหล่อนักษัตรนะครับ องค์นี้หลวงพ่อวัดเขาตะเคานะครับ เนื้อสำริดนะครับ ดูง่ายมากครับ นะครับ เบอร์ 28 นะครับ อันนี้เบอร์ 29 ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ เหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ ปี 2460 นะครับ เป็นทรงเหรียญจอบนะครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ ดูง่ายชัดเจนนะครับ แบบนี้ นี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ รายการที่ 30 ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เหรียญหล่อที่ได้รับความนิยมจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะ สวยมากนะครับ ผมบอกเลยเหรียญนี้เดิมๆบ้านๆเลยครับ เหรียญหล่อพ่อขำวัดโพเตี้ยนะครับ รายการที่ 31 นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ ดูง่ายนะครับ พี่องค์นี้ดูง่ายเลยนะ นี่ครับ ผิวพรรณวรรณะเก่าถึงยุคเลยนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ นี่รอยตะเข็บบล็อกเห็นไหม เนี่ยครับ รอยตะเข็บบล็อกนี่ครับ เพราะว่าต้องมีพิมพ์หน้าพิมพ์หลัง นี่ครับ รอยหล่อครับตรงนี้ครับเนี่ย นี่ครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ หล่อโบราณนะครับ รายการที่ 32 นะครับ เป็นเหรียญหล่อจอบเล็กหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเหรียญหล่อจอบเล็กหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ครับ ปี 2470 นะครับ นี่ครับ พ่อเดิมนะครับ เหรียญหล่อจอบเล็กหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆ 32 รายการนะครับ สนใจรายการไหนก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรหน้าจอนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ หรือติดต่อช่องทาง Line นะครับ ก็สแกน QR Code ผ่านช่องทาง Line นี้ได้เลยนะครับพี่ๆ นี่ครับ แอดไลน์ สแกนไลน์ได้เลยนะครับ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ